สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเช้าวันจันทร์เนาะจ้าเนาะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ อากาศสดใสมากเลย ใส่แว่นก่อน แดดสุดๆ ไปโรงเรียนกันพี่น้องจ้า แดดดีจ้ามื้อนี้ แต่ว่าอากาศข้างนอก 6 องศา บรรยากาศดีมากๆ เลย มีความอยากสิแวะป่าคะน้าฝรั่งให้พี่น้องเบิ่งอีกอยู่เด้อ <laughs> ทางผ่านพอดีเด้อพี่น้องจ้า ทางผ่านสิไปโรงเรียนพอดีนะ สิไปรับพี่ที่เพิ่นไปโรงเรียนนำกันนี่ล่ะ มันต้องผ่านเส้นนั้นพอดีนะ ก็เลยมีความอยากจะแวะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะจ้า มื้อนี้กับมื้ออื่นก็ยังสิไปโรงเรียนอยู่ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์คือแบบว่าไปโรงเรียนสองมื้อ เพราะว่าอยู่นี่เขาสิเอิ้น Påske ก็คือถ้าเยอรมันก็สิ เขาเอิ้นหยังล่ะ วันหยุดไข่กระต่ายน่ะนะ อยู่นี่เขาก็สิมีการตกแต่งบ้านด้วยอะไรต่างๆ ที่มันเป็นรูปไข่หรือรูปน้องเป็ดน้องไก่สีเหลือง น้องกระต่าย ช็อกโกแลต อหย่างแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ก็คืออันนี้เป็นเทศกาลของเขามีทุกปีจ้ะ โดยที่เขาบ่ได้ระบุว่าต้องเป็นวันที่นี้ แต่เขาสินับแบบใด เอก็บ่รู้ว่าวิธีนับเขานับแบบใด แต่ว่าทุกปีก็สิอยู่ช่วงนี้จ้ะ ถ้าบ่มีนาก็สิเมษาประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าปีนี้มันตรงกับเทศกาลสงกรานต์บ้านเฮาเนาะ พอดีเลยเนาะ เป็นอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลยจ้ะ เออ อาทิตย์นี้ล่ะ พฤหัสศุกร์เสาร์ไปเลย พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ยาวไปจ้ะ ก็สิหยุดหลายมื้อสำหรับหลายครอบครัวที่อยากสิไปเที่ยวไปเดินทางออกนอกประเทศแน่ เพราะว่าประเทศก็เปิดแน่แล้วนะ ก็สิแบบว่าสามารถเดินทางได้แล้ว โดยที่ ของเดนมาร์กก็คือปิด จริงๆแล้วถ้าโรงเรียนนักเรียนเด็กน้อยเขาก็สิปิดอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย แต่ว่าของเอเป็นนักเรียนใหญ่แล้วนะ <laughs> นักเรียนโขง นักเรียนใหญ่แล้ว เขาก็สิแบบว่า เขาปิดให้เท่านี้ ก็คืออาทิตย์หน้าก็ไปเรียนวันอังคาร เพราะฉะนั้นก็คือหยุดหลายมื้อจ้า แต่ว่าสำหรับจั่งเอนี่ก็เป็นนักเรียนที่แบบว่าได้กินเงินเดือนของอำเภอเนาะจ้ะเนาะ ก็คือบ่ได้ถืกหักหยังเนาะจ้ะเนาะ บ่คือคนเฮ็ดงาน คนเฮ็ดงานก็ ถ้าเฮ็ดงานเป็นงานประจำก็สิได้ชั่วโมงปกติเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีเงินเดือนพิเศษ ถ้าเป็นช่วงที่เขาได้เฮ็ดงานนะจ๊ะ เขาสิเอิ้นว่าหยังล่ะ เอก็เอิ้นบ่ถืก คล้ายๆกับโอทีล่ะ บ้านเฮาก็สิคล้ายๆโอทีเนาะ มาเว้าสู่ฟัง ไปกันพี่น้อง ทางขวามือเนาะจ้ะ ก็สิเป็นป่าคะน้าคือกัน เนี่ย ป่าคะน้าเลย ขวามือนี่ แม่นหมดเลยพี่น้อง กำลังเป็นดอกงามๆเลยจ้ะ แต่ว่าเอกะมันบ่มีหม่องจอดเนาะ ถนนเส้นนี้เขาแล่น เขาบังคับแล่น 90 เนาะ ถ้าเอบ่อยากจอดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องที่เพิ่นงามๆคือกันนี่ล่ะ ป่าคะน้า สวยงาม เม้ามอยไปพี่น้องจ้า ขอบคุณนะจ้า ทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกที่มากดไลค์ให้เอเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือแบบว่ายอดของ 2 วันนะ เอขึ้น 4,000 นะ เอดีใจมากเลย ปกติแล้วจะอยู่แค่หลักพัน ยอดคนเข้ามาชมคลิปนะจ้าเนาะ 2 มื้อ 48 ชั่วโมงไหนได้ 4,000 กว่า เอก็ดีใจมาก ตื่นเช้าขึ้นมา มาส่องเบิ่ง เขาเอิ้นหยังล่ะ มาส่องเบิ่งเรทนะว่า เออ ขึ้นคือบ่ขึ้น อหย่างประมาณนี้เนาะ ขึ้นเด้อพี่น้อง โอ้ย เอก็ดีใจ ขอบคุณนะคะเด้อจ้า กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เอเนาะ ในการเฮ็ดคลิปเนาะจ้าเนาะ ช่วงนี้กะมีเวลาบ่ค่อยเยอะ กะสิพยายามเฮ็ดคลิปให้ได้จักหน่อยหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เพื่อที่จะแบบว่าดึงช่องไว้ก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเอบ่ทันได้มีเรื่องราวต่างๆ หลายๆ เรื่อง มีหลายอยู่ในหัวน่ะ แต่ว่าบ่ทันได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปเนาะจ้า เพราะฉะนั้นก็คือตามนี้ล่ะ ก็เม้ามอยไป ขับรถเม้ามอยไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิขับรถเม้ามอยไปซะก่อนเนาะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเอสิพาแวะเบิ่งป่าคะน้าน้อยหนึ่งก่อนที่สิไปโรงเรียน มื้อนี้ก็สายสายหน่อยหนึ่งอยู่ แต่ก็แบบว่าก็อยากแวะนะจ๊ะ เป็นนิสัยไปแล้ว ทุกครั้งที่ขับผ่านก็อยากสิแวะสิส่องสิเบิ่งซี้นะ บรรยากาศ บ่รู้ว่าเพื่อนๆจะเหลียวเห็นบ่ ข้างๆทางสิเป็นกำลังเป็นดอก อยู่นี่เขาเอิ้นบลอมเมอร์ แต่ว่าถ้าเป็นเอเอิ้นเอง เอสิเอิ้นบักทัน กำลังเป็นดอกเลยพี่น้อง ดอกขาวเต็มเลยจ้าข้างทาง เดี๋ยวขากลับเอจะถ่ายให้เบิ่งช่วงนี้ล่ะ ช่วงทางผ่านกลับบ้านพอดี หลังบ้านก็กำลังบาน แต่ว่าสิไปถ่ายยามใดก็ มื้อใดก็ลมอะนะ ถ้าลมแฮงสิมันก็บ่สามารถที่จะเว้าได้เนาะ เว้าก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด ก็เลยแบบเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน จนเขาสิร่วงหมดแล้วดอก เป็นอันว่าเอค้างไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอก บ่ลืมจ้ะ บ่ได้ลืม แต่ว่าย้านแต่ว่าเพิ่นร่วงหมดก่อนเนาะ เพราะว่าดอกบักทันเอนี่เพิ่นบานแป๊บเดียว เพิ่นบานบ่หลายมื้อเด้ แต่ว่าก็กำลังขาวโพลนเลยคือกัน เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่แบบว่าแดดนี่แบบว่าดีมากเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ต้นนี่แหม เบิ่งอยากให้เห็นเด้ เนี่ย คือดอกกะยอมบ้านเฮาเลยขาว พี่น้อง คิดฮอดดอกกะยอมแหม สมัยเป็นสาวส่ำน้อยเนาะ อยากได้ต้นกะยอมมาปลูกอยู่นา บ่ติด บ่ขึ้น เอามาปลูกอยู่เพิ่นหังบ่ขึ้นให้ จกมาคักๆ แต่ว่าก็คือการที่เฮาไปจกมา เฮาบ่ได้เหง้าได้รากแก้วมานำ ก็เลยสิเป็นอันว่าเขาก็เลยสิบ่ค่อยมีความอยากมาเกิดอยู่หั่น ก็เลยบ่ได้เลย ต้นกะยอม กับต้นดอกจานนั่นก็อยากได้ ตอนนี้อยู่สวนมีแล้ว อยู่สวนยายมีแล้วดอกจาน แต่ว่าอันต้นกะยอมบ่มี อยากได้อยู่แต่ว่าบ่มี <laughs> มันก็บ่แม่นต้นถูกๆเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีอยู่สวนอยู่นานั่น รักษาไว้ดีๆ ยามใดสิมีโอกาสได้เมือบ้านช่วงดอกกะยอมออกนะ คือสิมีความสุข โอ้ย คิดไปซั่นดอกว่า ไปถนนเส้นนี้แหละพี่น้อง ถนนเส้นนี้แหละพี่น้อง จะเป็นบรรยากาศดีแหม เอมักมักตอนเช้าอะ บรรยากาศเพิ่นดีคัก ถืกใจวัยรุ่น แต่ว่าไอ้ต้นไม้ที่บ่มีใบอะ แล้วก็มีแสงแดดพระอาทิตย์นั่นน่ะ โอ้ย ถืกใจวัยรุ่นอีหลี ไป สิฮอดป่าแล้ว เดี๋ยวเอสิพาแวะเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะจ้า ป่านี่เนาะจ้า เอบ่ได้เก็บเด้อพี่น้อง เอสิมาเว้าสู่ฟัง ป่านี่บ่ได้เก็บเด้อจ้า เป็นป่าที่เขาเจ้าปลูก เขาเจ้าปลูก เนี่ย เดี๋ยวพาแวะเบิ่งแป๊บหนึ่ง ก็คือแค่แวะเบิ่งเนาะ เขาปลูกพี่น้อง ก็คือเขาปลูกนะจ๊ะ แต่ก็แค่จะแวะให้ดูเฉยๆ เนี่ยพี่น้อง สิมีรถไถเขาเจ้าก็ทำงานอยู่ เห็นปะคุณ แล้วก็เป็นป่าเนี่ย เห็นไหมดอกคะน้า สวยมากพี่น้อง พามาเบิ่งซื่อๆ นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าก็สิไปโรงเรียนแล้ว พาแวะเบิ่งซื่อๆ บรรยากาศท่งดอกคะน้าฝรั่งนะจ๊ะ หรือดอกรัฟส์ ท่านได้กำลังพอดีกินเด้อนี่ <laughs> วุ้ย แต่ว่าอันสวนนี่เขาเจ้าก็สิแบบว่าเป็นสวนที่เขาเจ้าปลูกเนาะ มันก็สิแบบว่า งามมาก อาจจะใส่ยาอหย่างซี้เนาะ เฮาก็แบบว่า เดี๋ยวมื้อแลงเลิกโรงเรียน เอสิพาแวะป่าที่ว่าสามารถเก็บได้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า เก็บยังไงเก็บได้ เห็นกระต่ายบ่พี่น้อง น้องกระต่าย นั่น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  ตึงดึง เห็นแต่ตูด <laughs> แล่นไปแล้ว อุ้ย สองโต เห็นบ่พี่น้อง น้องกระต่ายจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว แล่นหันหัน เพิ่นได้ยินเสียงรถเนาะ เสียงรถไถ แล่นย่างหันเลย นี่แหละจ้า พามาเบิง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ เด้อพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า